สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาในงานปู่คำย่าทรัพย์เนาะค่ะเพิ่นสิเป็นงานมื้ออื่นผู้ใหญ่บ้านเฮาก็บ่ว่างแถลงเพิ่นจะรอบต้องรีบไปธุระเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงเพิ่งมาเพิ่นก็มอบหน้าที่ให้ตัวแทนเนาะค่ะ
ครับผม
ตัวแทนอย่างนี้เนาะ
ครับผม
ว่า
เป็นตัวแทนของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
จ้ะมื้ออื่นสิได้จัดงานบ่เฮาคือเป็น่เงียบๆบ่ได้จัดเขางดแม่นบ่ทางรัฐบาลงดเนาะ
บ ครับบ่บ่ แม่นครับแม่นแม่น ทางรัฐบาลอ่าอ่าประกาศแล้วครับ
อืม
ประกาศทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอถ้าผู้ใดฝืนจัดนะครับ เป็นผู้นำคือหมวดผมก็ต้องถูกออกโดยปริยายนะครับเฮ็ดบ่ได้นะครับ
อืม อ๋อ
เพราะว่า
มีกำหนดบ่ค่ะว่าจักมื้อ
อืม อ่ารอเบิ่งนะครับว่าโรคนี้มันสิยุติบ่หรือมันสิรุนแรงขึ้นนะครับ
อืมรอฟังทางการเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นครับ
เนาะ
อ่าจนฮอดเดือนเมษายนนะครับ
เป็นอันว่ามื้ออื่นงดจัดงานเนาะค่ะงดมหรสพงดทุกอย่าง
บ่ครับบ่มีงานอิหยังทั้งสิ้นนะครับ
จกสลากเฮาก็สิบ่ได้จก
แม่นครับมีแต่สิเก็บ
ไว้รอบรุ่นเนาะค่ะรอได้จกคือเก่าเนาะ
ครับผมครับผมมีแต่สิเก็บของเข้าเก็บ
เออ จ้ะไว้ไว้มีโอกาสเหมาะสมเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับอ่าสิห่อข้าวต้มมื้อนี้เตรียมตองเตรียมกล้วยแล้วก็เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับก็ได้ยุติกัน
ไอ้ ฮะ กะก็ห่อถวายพระคือเก่าแล้วเนาะพระเฮามี
ก็ก็ก็ห่อถวายพระก็นิดๆหน่อยๆนะครับบ่บ่
เนาะกิน อ๋อบ่ได้
บ่มีคนต่างถิ่นมานะครับมีแต่หมู่บ้านในชุมชนของเจ้าของนะครับ
อ๋อก็เลยบ่ได้ห่อหลาย
เป็นจั่งซั้นครับ
ค่ะค่ะโอเคเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เป็นอันว่างดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเฮาก็บ่ว่างงานหลาย
ครับ
เพิ่นจะรีบไป
งานเพิ่นหลายครับ
เดี๋ยวไปขอโชคขอลาภกับ
อ่าครับครับ
ผู้เพิ่นมาถูกแหม
ครับครับ
เพิ่นเอาชุดมาถวายพ่อปู่แม่ย่าเฮาค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ๊แดงไปเบิ่งเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นสิได้ตัวใดเห็นแต่เดือนสกาวพูนแวบๆอยู่พุ่นล่ะค่ะเนาะเจ๊แดงก็มาถามผู้ใหญ่บ้านให้แล้วผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็บอกให้ตัวแทนเพิ่นอธิบายเพิ่นรีบไปธุระค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันกับผู้ที่มาใหม่มาถวายชุดเพิ่นสิรูปได้ตัวใดนะคะท่านผู้ชมรุ่นเดือนสกาว สวัสดีค่ะ มาจากไสคะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ในบ้านนะครับแม่
บ่
อยู่ในบ้านไอ้หนองยางเฮานี่ล่ะค่ะ
ครับบ้านโนนพอกนี่แหละ
บ่แถวแถวละแวกนี่แหละติ
แม่นค่ะ
ครับ
อยากมาเบิ่งวัดวัดสร้างวัดน้ำเพิ่นบ่ค่ะ
ครับผมว่าเพิ่นว่าห่อข้าวต้มมาแม่เพิ่นว่าเขามาพี่
จ้า ว่ามีหยังเฮ็ดซอยกันบ่
อ๋อค่ะค่ะ
ครับแม่
เดือนสกาวอ๋อเพิ่นเฮ็ดไม้แขวนไว้ให้แล้ว ดอกไม้เพิ่นก็มีให้บูชาค่ะท่านผู้ชม ดอกไม้ก็เตรียมไว้ บูชา
ครับ
กันบ่มากก็บ่รู้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
มาจากไสคะ
มาจากอุดรครับ
อุดรบ้านเฮานี่ล่ะเนาะ มีโชคมีลาภบ่บางหัน
บ่ได้เอาน้ำเพิ่นตัวละครับได้ยินอยู่ครับ
โอ้ยได้ยินอยู่หันบ่เอา
ครับได้ยินอยู่บ่ได้เอาน้ำเพิ่น
เอ้ย
มันก็
วันนี้ละติ
คือว่าหูมันก็ต้อง ถือปิดหูไว้นี่แหละฟังเพิ่นเว้าอยู่อัน
บ่มี ได้ยินอยู่
ครับได้ยินอยู่
ได้ยินอยู่หันบ่ได้
ได้ยินหลายอยู่
บุญไผบุญมันนี่ล่ะค่ะเจ้าว่า
อันก็ได้ยินแต่ว่าผู้หมอผู้นึงก็มาบอกอยู่ว่าอันได้เก้าแสนกว่านี่ล่ะ
มื้อนี้บ่ลมอากาศ อยู่คิงนิ่งเลยมื้อนี้อากาศ ผู้เพิ่นโชคลาภค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่านำสุดมาถวาย
อ๋อ
เอาบ่แขวนตินะ
บอกว่าจะเฝ้าแขนให้เพิ่น
บ่ให้เพิ่นใส่ซะก่อน
ให้เพิ่นใส่เสื้อก่อนจังออก
อ๋อบ่ เพิ่นถูกหลายหมื่นเนาะค่ะท่านผู้ชม
เปิดน้ำแดงสิ <laughs> เฝ้าไหลอ่ะ เออไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ดอกไม้เพิ่นก็มีค่ะท่านผู้ชม เตรียมมา แต่แต่วานบ่ห่ม นี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นนำสุดมาถวาย
ฝนตกสัมบัตินี่อ้าว
ปูยาเฮาอันนี้สุดปูเนาะค่ะเนาะ โอ้เบิ่งเลขนี่ก็ได้ตัวเฮานั่นน่ะ นี่ บิลเงินสด ราคาพุ่นน่ะราคาหลายเด้
มันเหมือนมันซ่อนแสง
สิเอาหยังเนาะ เอาตัวหยัง เอาเล่มที่สิบเก้านี่บ่
อาจารย์แล้วบุญกัน เออเออกินน้ำเฮาอาจารย์
เสื้อก็บ่มีเบอร์หยังเบอร์ L สองหนึ่งเก้า เล่ม แล้วก็ หนึ่งสองนี่นี่เก้าหนึ่งสอง ปล่อยให้เพิ่นไหวไป เฮาก็มาเอาตัวเลขอยู่สุดเนาะ เออเก้าหนึ่งสอง กับ สองหนึ่งเก้าเอ้า ท่านผู้ชม ตัวเดียวกัน เก้าหนึ่งสอง สองหนึ่งเก้าตัวนี้สองหนึ่งเก้า ตัวนี้เก้าหนึ่งสอง แน่แม่นบ่
เพิ่นน่ะมากันเหิงเดี๋ยวนี้
แน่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 เอามาเดี๋ยวนี้ล่ะนั่น
จะโอใส่ซองใส่ถุงเนาะ
นั่นเจ้าของเพิ่นบ่บินบินบินมาเบิ่งเลข
โอ้ครับได้เลขได้นี่เต้
บางเที่ยได้เลขอยู่นี่
สองหนึ่งเก้า
เออสองหนึ่งเก้ากับเก้าหนึ่งสองนี่เห็นบ่เล่ม
เก้าหนึ่งสองเอาตัวเดียวกันกลับกัน
เออเล่มที่กับเลขที่นั่น
อืม
เห็นบ่ล่ะ อืม
สงสงน้ำให้
โอ้งวดก่อนนี่ล่ะเพิ่นมาสงน้ำ
ปู่กับย่าก่อน
น้ำเพิ่นก่อน
เพิ่นโชคดี
ติ
งวดนี้เพิ่นก็สิมาสง
ของน้อง
งวดก่อนเพิ่นมาสงน้ำทุกข่อยได้มาทำข่าวอยู่
ติ ว่าเขามาทำข่าวเลย ตรงน้ำซะก่อนเต
โอ้อย่าขึ้นมาแดงจึงครึ่งแล้วเด้อ
จุ่มให้เย็นเด้ออาบน้ำอาบตาแล้วจงขึ้นมาให้เห็นแดงขึ้นเด้อ
อืมอาบน้ำอาบท่า
ต้องได้ลูกให้เห็นได้ลูก
ขอสองตัวเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ย
สองตัวสามตัว
เอาสองตัวเท่านั้นแหละพอ
เอาสามตัวซะ
เอา
ปาดเลข
ย่าปู่เพิ่นใจสามตัวอยู่
เห็นเป็นตัวมันเกิงอยู่ นี่นี่นี่เจ็ดโอ้ยแปด
อย่าเฝ้า
ฟ้าวเอา
แปดแปด
อย่าเฝ้า
นี่เลขเจ็ด
เป็นมากสักกัน
นี่นี่นี่
เห็นบ่เห็นเป็นตาคนเลย
อืม
นั่นฟังหนึ่งสองตาเลย
เฮ้ย ก็ตาดีแท้เจ้า
แม่นบ่
เอาให้ท่านผู้ชมทางบ้านซองเอา
เอ้าเป็นนาเลยเด้หัน
อ๋อ
ท่านผู้ชมทางบ้านอยากซองมือว่านมีคือเสียงเครื่องเสียง
โอ้ยเจ้าบ่ต้องอันรูปดอกเด้อ
ก็เลยบ่ได้ซอง
โอ้เห็นแล้วป้า
เห็นนั้นบ่
เนาะใน
งวด
เห็นแล้ว
โทรศัพท์นี่
นี้
เห็นแล้ว
ซัดเลย
ให้เพิ่น
เห็นแล้ว
แปด
เอ้เออ
ซอง
แปดตัวนั้น
นี่เนาะ
เนาะแปดซัดเลย
แม่นบ่
แปดเออแปด
อืมแปดนี่อืม
แปดอุ้ย
เทิงเทิงนั่นเป็นหยังจะว่า
นั่น
แปดศูนย์
ตั้งว่าตั้ง
บอกหนึ่ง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 
บ่เทิงเทิงพุ่น เพราะว่าเจ็ดน่ะ
เออนี่เจ็ดหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งคือเจ็ดเออเจ็ด
เออเจ็ด
เจ็ดนี่หนึ่ง
ดิหัน
เจ็ด
นั่นเจ็ดตั้งเจ้าก็เจ็ด
นี่แปด
เออ
แปด
หนึ่งเจ็ดแปดเนาะโอ้
แม่น
อ๋อ
ท่านผู้ชมเห็นตัวใด
เอา
แม่น
อยู่ทางบ้าน
เจ็ด เจ็ด
โอ้
เจ็ด
หนึ่ง
ก็เห็น
หนึ่ง
แปด
แปดศูนย์นะ
นะ
เนาะ
อืม
เลข
เอาคุณ
อ่าสัตว์แล้ว
แปดที่ชัดแต่ว่า
เอา
แปดชัดเนาะในโทรศัพท์
อัน
เพิ่น
อือแปด
เบิ่งแล้ว
ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านเห็น
เปิดหูเปิดตาแล้ว
แปดหัว
เห็น
เอา
เพิ่น
นั่นว่าเด็กน้อยนั่นสี่สี่หก
เออใช่
โอ
เอาไป
ใกล้ใกล้ใช่
เพิ่
้
ใกล้ใกล้
นได้
อืม
สี่สี่หกวาสนาเพิ่น
วาสนาเพิ่นมี อืม
เมื่อนั้นเด็กน้อยมาเนาะซอง ขนาดเพิ่นเบิ่งอยู่
ปาด
นี่แหละเออ
บ้านเพิ่นยังได้สี่สี่หก
เลขแปด
เนาะแปด
ที่อ๋อ
เจ็ดแปดแล้ววะค่ะว่า หนึ่งเจ็ดแปดเอา
ใช่แล้วเด้อ
อืม
เนาะ
ข้างบน
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งแปดเอา
เลขหนึ่งอีทีนั่นน่ะ
เห็นเห็นคักกันละ
เนาะ
แปดโอ้ยเห็นแปดเลขแปดที่คักแต่
เห็นได้ตาเปล่าก็เห็นเนี่ย
เห็นแต่
เลขแปด
เลขแปด
เนาะ
เป้าละ
ชัดชัดเนาะ
แปดกับซัดหนึ่งเจ็ดกับซัดเด้ทั้งเทิงเห็นบ่
แน่นอน
นี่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 ละ
เออเออเออ
พอดีสี่เบิ่งเด้อนี่นี่ดิเจ็ด
อืม
แล้วก็แปดอยู่น้ำกันทางล่างหันน่ะคู่กันเลย
อืม
เอา
เอาสัตว์ได้ละ
ใช่ใกล้ใกล้ใช่ใกล้ใกล้
แต่ส่งให้อาจารย์แล้วบ่ก็ได้
โอ้ยชัด
อาจารย์ที่วัด
ไม่ต้องมาลูบเลยบาดนี้
งวดก่อนเพิ่นกะลาด
มันต้องรูปเลย
ถ้าแป้งรูปบ่ดี
นี่ล่ะเพิ่นเห็นเพิ่น
ผู้เป็น
มันบ่
บ่
โชคดี
โชคเนาะ
เออ
ท่านผู้ชมผู้เป็นโชคดีเอาสุดไทยกับสุดขาวมาถวายปูสั่น
เออ
เพิ่นมีโศกเพิ่นก็เลยมาอีกงวดนั้นเพิ่น
ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
โอ้เพิ่นมี
จำได้เนาะ
ซองเอา
โชค
เพิ่นก็
โอ้เลขแปดจักสิแปดหยัง
เพิ่นก็นั่นเด้
ข่อยก็
ส่วนก็
เอาน้ำมาอาบ
เห็นแต่เลขแปดว่ะ
นี่เด้เจ็ดเทิงเทิงนี่
วันนี้เห็นนี่เห็นเราบ่
แม่นอยู่บ่
อ่าเห็นแต่ที่แรกเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วชัดแล้วบาดนี้
เอาสัดๆเนาะห้องวันนี้เนาะมันมาน้ำกัน
ชัดแล้ว เอาเปลี่ยนสุดเด้อ
ตัว
เลข
ปู่เอ้ย
ใหญ่
เจ็ดอยู่บ่
ย่าเอ้ย
อืม
ก็เห็นแต่เลขแปดว่ะ
เจ็ดเป็นเงาอยู่เทิงเทิงนี่เด้
หน้าเพิ่นบ่นั่นน่ะ
หนาเพิ่นยังว่าเห็นบ่เห็นเขาว่าเป็นหนาเลยเนาะ
ก็เห็นตาเพิ่นแหมก็เห็นตาเพิ่นนำเด้
นี่บ่ นี่บ่
เออ
นี่บ่
นั่นตาสองตาเลย
เออนั่นเด้ตา อื
ก็เราฟังเป็นนาเลย
ม อันนั้นจมูกเพิ่น้
สาธุเด อปู่ย่า
อันนั้นจมูกเพิ่น
เลขหาบ่อยู่นี่
เลขแปดคือสัตว์แต่ว่า
เนาะเลี้ยวไปไกลๆสัตว์มากเลยเจ็ดกับแปด
อืมอืมอืม
ขึ้นอยู่ในกล่องเป็นเลขหา
เอา
เพิ่นเพิ่นได้อาบน้ำเพิ่นได้สรงน้ำแล้วเพิ่นก็ให้แล้ว
เนาะ เพิ่นเย็นเพิ่นเปิดแล้วเด้อเปิดให้
เนาะ
เปิดแล้วเปิดหูเปิดตาแล้ว
เห็นแล้ว
ก็เห็นหนึ่งแปด
เป็นหนึ่งก็ได้
ข่อย
เออ
เป็นเจ็ด
เห็นเป็นหนึ่ง
หนึ่งก็ได้
ก็ได้
แปดเลยที่แรก
ข่อยก็ว่าหนึ่งแปดนั่นน่ะสิบแปดนั่นล่ะ
เจ็ดก็เป็นหนึ่งก็ได้
เนาะข่อยเห็นว่าเป็นหนึ่งแปดเลยที่แรกแต่ก่อนหมู่เนี่ย
เจ็ดเป็นหนึ่งก็ได้
เออ เลขหนึ่งนั่นแหละ
หนึ่งเป็นเจ็ดได้
เลขหนึ่ง
สัตว์คักขึ้นนะขึ้นคักเนาะเป็นตาเลยนี่นี่หนึ่งตาอยู่นี่สองตาก็สิอยู่นี่แล้วก็สิเป็นนาเนี่ย
อืมเป็นตาเพิ่น อื
อยู่นี่กระทำตาละเปิดให้เห็นพอดีเลยนี่
ม อุ้ยเลขเจ็ดทั้งไต
เจ็ดแปดเด้อนี่
แปดเจ็ด
เนาะโอ้
ไปเลขเจ็ดทั้งตารางแหม่
อืมบ่
เด้เจ็ดแปดสามเอ้าก็เคยเห็นเลขสามนำบัดนี้เบิ่งไปตัวเองหลาย
แต่ อยู่ไส
อยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยนะโทษเด้อ
เออ
แปดเจ็ดสามแหม่
บ่
เออ ไปเห็นเป็นเลขสาม
โอ้เอาสัตว์สัตว์
อืมสัดสัด แปดเจ็ดเจ็ดแปดเท่าแล้ว
เพิ่นเสียนเส้น ขึ้นแล้ว
แปดเจ็ดเจ็ดแปด
ให้เพิ่นใส่แล้ว
แปดเจ็ดเจ็ดแปด เลขแปดเห็นบ่ลืบเลยเนาะหม่องกล่องเลยไหม
อืม อืม
เนาะ
เห็นแต่เพิ่นล่างพุ่นแล้ว
เจ้า
อืม
อืม
เดี๋ยวเห็นแต่เพิ่นล่างเอ้ากระท่วงเป็นคนแรกว่าแม่นบ่เจ็ดแปดน่ะแปดแล้วก็เจ็ดบน
เลขแปด เออ อืมเจ็ดแปดแปดเจ็ดแม่นอยู่ดอกเลขเจ็ดอยู่
อืม
เปิดเปิดตาได้เลยเพิ่น
ตารางเห็นบ่ ข้อยเห็นเลขเจ็ดอยู่ตาราง
เพิ่นก็เปิดตาให้เห็นดีๆแล้วก็มาเปิดตัวเลขอ้าวอันนี้
เออ อืม
เอาเฮงเฮง
เจ็ดแปดแปดเจ็ดเสื้อแล้ว
อ่าเสียงเพิ่นล่ำคือม่วนแท้
หนึ่งเจ็ดแปดได้อข้อยเห็นเด้อ
เอา ไปเฮา
ให้ท่านผู้ชมซอง
หนึ่งแปดเจ็ดข้อยเห็นน่ะ
หนึ่งแปดเจ็ดบ่
หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดจ้ะ
เอาสาซับ
หนึ่งแปดเจ็ดมันมันมันติดแล่นแล่นกัน
ซื้อไว้ซื้อไว้
หนึ่งแปดเจ็ดจังสี่แม่มันแล่นลงมาแต่ล่าง
ซื้อไว้เว้าละซื้อไว้
เออซื้อแล้วเด้อกดแล้วเด้อกดโทรศัพท์รถเฮา
เออเว้าละซื้อไว้เลย
อืม
ไปเอาเพิ่นสิเส้นขึ้นมาแล้วมาบัดนี้มาแม่
เห็นหลายตัวหลายนั่นมันสินั่น เห็นละซื้อไว้เลย
จองที่บ่ยาย
เดี๋ยวเจ๊แดงกับสิแม่ซื้อไว้คือกันล่ะ
ไปถามยาย
เอาเดี๋ยวสุดหน้าจะเป็นสุด
งานน่ะก็เลยมาถามว่ามันมี
ไปหาลอตเตอรี่เฮาเดือน
งวดหน้าก็ดีโอ้ยมีสุด
งวดหน้าเป็นสุดงามๆ
เดือนเฮาไปเอาลอตเตอรี่เฮา
บ่มีคือกัน
เห็นไอ้เปิ้ลว่าตั้งแต่เมื่อวานบอยสิริชัยเล่นวันสุดท้ายแล้ว
ไปรถเนาะ
เออมื้อนี้บ่มีดอก
โอ้ได้ใส่สุดแล้วเปิดแล้วแต่เห็นแล้วซัดแก้วเลย
ปู่ย่า
เปิดตาให้เห็นเลย
บอก
อืม
แค่นี้เนาะของกูเนาะ
สงกรานต์
จ้า
ของกูไว้หัน
เพิ่นอยู่นี่มื้อกลางคืนเนาะเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่นี่
ติดไปเพิ่นเนี่ยหันมันติดไปเพิ่น
เพิ่นบ่ไปไสเพิ่นสิอยู่ต้นไม้ต้นนี้ อยู่ริมน้ำค่ะท่านผู้ชม ที่แรกว่าสิเอาไปพูน
ถูกอยู่ยายอันของหนูเซ็นน่ะเขาจ่ายเดียว
ทางวัด บัดนี้อั่น
ล้านสอง
เพิ่นมาเข้าทรงแล้วว่าย่าบ่อยากไปย่าอยากอยู่นี่
มองก็เลขอันเพชรกล้าเพิ่นให้
ลมพัดสิตกเด้อบัดนี้
เพิ่นให้มายี่สิบงวดแล้วอันนั้นน่ะ
ว่าเป็นหยัง
ได้สุดใหม่เด้อปู่เอ้ยย่า
เออเลขเพชรกล้ากับอัน
เนาะให้อยู่นี่จัก
เอ้ยได้สุดใหม่เด้อบัดลูกมามาถวายแล้ว
เลขเพชรกล้าในโทรศัพท์
งวดหน้าให้โชคให้ได้หลายกว่าเก่าเนาะ
มัน บอกใกล้วันพุล
ใกล้วัน
ให้โชคให้
า
คันงวดหน้าคันได้ได้หลายคัน
มาน
เนาะ
ว่าเออสอยดาวเขาก็บ่ได้สอยดอกเนาะ
ได้หลายก็สิมาสร้างโฮงให้เด้อย่าเอ้ย
คือเก่าบ่ล่ะสอยมาสอยคือเก่าบ่ล่ะ
มาสอย
บ่มี
แนวบังแดด
ได้ยังบ่
ลูกทองเหลืองอลาม
ไม่ได้เมื่อเพิ่นเฮ็ดคือเก่าไปแล้วแต่บ่มีแนวเบิ่งแค่นั้นมาเฮ็ดบุญได้
หางทูบก็ซื้อมาแล้ว
อ๋อใส่ได้ใส่
จ้า
ก็ได้
ดาวคือซื้อ
เฮ้อมาสอยดาวได้อยู่บ่
เพิ่นล้างหน้าเพิ่นละตาเพิ่นขึ้นมองกล้องอยู่แม่
อืมเพิ่นล้างหน้าตาเพิ่นขึ้นมองกล้อง
เอาได้สอยดาวอยู่บ่
ตาเพิ่นขึ้นก็
เลย
ฮะ
เห็นเลขนี่
เพิ่นสิให้สอยดาวอยู่บ่มื้ออื่น
อยากฟ้าทำพยาบาลก่อน
ซอยได้คือเก่าล่ะจ้ะ
ทำพยาบาลกัน
แม่นบ่ถามแล้วเด้
ได้ได้คือเก่าเพิ่
จะถามมาหรอบอก
แม่สัมภาษณ์มาแล้วเด้
นเอาแค่มาเบิดแล้วเด้
ไหวธรรมดาก็ได้นะพ่อ
โอ้ คือไปถ่าข่อยนำ
สัมภาษณ์เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นให้ตัวแทนเพิ่นรีบไป
บ่ ซอยดาวก็บ่ได้อะ
อ๋อ
เพิ่นรีบไปงานหลวงเพิ่น เพิ่นเลยให้ตัวแทนให้ว่างดเบิดรอรอเปิดงานหน้า
บอก
เออ อันเฮาสิเว้าไว้นั่นก็เลยบ่ทันได้เว้าเนาะ เว้าไว้ว่าสิจองป้ายนั่นนะ ลืม เพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลาเดือนสกาวกับแฟนคลับเพิ่นว่าสิจองป้ายนั่นแหม
เอามาแต่อันสาใดพอนี่บ่
พ่อ
จักบ่ฮู้คือกัน
เพิ่นว่าสิจองป้ายปู่คำย่าทรัพย์แล้วก็พร้อม พร้อมมันคำพร้อมคำบูชาแหม ผู้ใดอยากจองนำติดต่อเดือนสกาวเด้อจ้ะเด้อเพิ่นสิเฮ็ดป้ายปู่คำย่าทรัพย์
ฝ่ายครูข้ามยาครับ
เฮ็ดกับแฟนคลับเพิ่นแจ้งความประสงค์มา
บอกเพื่อนเราบอกบอกผู้ใหญ่บ้านเราบอก
ยังบ่ทันได้บอกเพิ่นก็บ่ทันได้ว่าง
เดี๋ยวเราทำธุระสักก่อนเดี๋ยวจังใจกันนะ
เดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิมีตัวแทนเพิ่นอยู่เดี๋ยวบอกเพิ่นไว้
กล้องเพิ่นไปอยู่ไสบุตัวนี้ท่านเอาลงมาแต่ว่า
เดี๋ยวเบอร์โทรเพิ่นจังโทรมา หาเพิ่นว่าเฮาจอง ป้าย เพิ่นเฮ็ดหอโฮงขึ้นนี่แล้วเพิ่นก็สิเอาป้ายคำบูชาเวลาเฮามา กราบไหว้เพิ่นสิได้บูชาคำ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ด
แต่ว่าอะไรเบิ้ลแล้วมัน
หนึ่งเจ็ดแปดค่ะท่านผู้ชมถ้าเอานะ ฮะ
ถือหลายเงินเรามีใจ
ครบมันบ่
บ่ใส่นี่บ่
จ้าผู้นี้ถือบ่ได้เงินครบ
โอ้ยตาย บ่ได้เงินบ่ค่ะ
เขาจ่ายครึ่งเดียวเลยไม่ไม่ซื้อ
อ๋อ อ๋อ
แมนตัวเข้าใจขึ้น
ก็เลยไม่ซื้อ
<laughs> เอางวดนี้รีบซื้อ
ซื้ออยู่ดอนเขาบ่เขาบ่รับเลย
เพิ่นได้หนึ่งเจ็ดแปด นี่ค่ะท่านผู้ชม
เอาเมื่อเมื่อนั้นมานอนอยู่นี่บ่ายสาม ยายนะบ้านใครที่พาไปซื้อมาว่าสั่นบ่ายสามเด้โอ้ยบ่มีผู้ขายซั่นดอก เพิ่นขายอยู่เพิ่นขายอยู่เลยมาซื้อน้ำยายเอียงอยู่เพิ่นอยู่ในบ้านนี่ล่ะ ก็เลยว่าเออเอาตะบนเด้อซั่นดอกสี่หกหกสี่ แล้วก็ห้าหกหกห้าสี่ห้าห้าสี่เอาตะบนสิบตัวซั่นดอกเลยได้นั่นล่ะ
เออชุดล่าสุด
ล่าสุด
ล่าสุด
เพราะว่าลังลังเจ้าเขาขายอยู่เพราะว่าเลขมันออกสามโมงครึ่งเออ
ปู ปูเพิ่นดึงให้มาน่ะขนาดบ่ายสามแล้วเนี่ยปูเพิ่นดึงให้มายาเพิ่นดึงเออบ่ดึงให้มาซื้อ
ดึงมาขายเนี่ย โอ้
ค่อยไปอยู่พูนไกลๆพุ่นน่ะ
ก็เลยได้ขึ้นมานี่
เออค่อยไปอยู่กันพุ่นน่ะทั้งศาลาหมองพุ่นหมองพุ่น
เออก็เลยได้ขึ้นมานี่จังได้จังได้เงินหมื่น
เออ พอดีอันยายเพิ่นไปยังบุไปซอยกันเพิ่นเลยว่าไปพาพาไปซื้อท่านว่า
เพิ่นได้หลายหมื่นอยู่ เพิ่นได้หลายหมื่นอยู่
มาซื้ออยู่ศาลานี่ล่ะ
บ่
อืม
อืม
โอ้ยเสียดายเนาะ
เพิ่นซื้อหลายหมื่นอยู่ได้หลายบิน
จังว่า ปูเพิ่นดึงมาให้
สมมติหนูซื้อยี่สิบตัวมาได้หมื่นหนึ่งมันเสียดายเงินหมื่นเด้เนาะว่าบ่
<laughs> แม่นอยู่ โอ้ถูกเทียนบ่มีดับเลยมื้อนี้
เอางวดหน้าเอาไหม งวดหน้าเอาไหม
เออปู่เอ้ยดีใจนะปู่เนาะบัดเนาะ
อืม
เฮ็ดป้ายอัน
สิมือนั่น
นั่นติ
ป้ายคาถาป้ายบูชา
ป้ายเอ่อป้ายบูชา
ป้ายบูชาปู่คำย่าทรัพย์ ป้ายสีฟ้าสีขาวนั่นก็มีคาถาใส่พร้อมนะ
โอ้ โอ้เฮ็ดป้ายใหญ่ๆไว้
แม่น
แล้วก็
ให้คนมากราบจังซี่คนก็สิได้อ่านไปนำนั่นน่ะ
แม่นแม่นก็ตั้งเท่านี้เนาะ
เออแม่น
อันอันนี้กะว่าสิสอยดาวได้เตียงมื้อแลงนี่ เอามาใส่นี่ให้
อืม อืม
ยกแผ่นพวกนี้ขึ้นสูงๆบ่ให้วางกับดิน
อืมอืมแม่น
ความคิดในใจด้วยนี่
เออเอาเอาโต๊ะโต๊ะ
โต๊ะไอ้ไอ้แคร่เพิ่นน่ะนะ
อืม
แคร่เพิ่นใหญ่ๆนะวางไว้โลดเพราะว่าเครื่องบูชาสิขึ้นทั้งเพทั้งแคร่ทั้งหยังเลยนะทั้ง
อืม แม่นแม่นแม่นเพิ่นน่าสิเฮ็ดแล้วนะนี่เนาะ
อันนี้มันเข้าว่าง นั่นแหละนั่นแหละ
ต้องไปคุยกับเพิ่นก่อนเนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเพิ่นเห็นหนึ่งเจ็ดแปดเนาะค่ะหนึ่งเจ็ดแปด
ไม่ได้ ว่า ถามว่ามีหมอลำระเบียบไหม
จ้า
ไม่มี
ไปเนี่ย
วันที่สิบสี่เดือนหน้านะพ่อ
<laughs> อยู่ อยู่แต่อยู่ป้าอยู่นี่บ่มีค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นเว้าอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นหนึ่งเจ็ดแปดพี่จ้า
สั่งมางด
เพิ่นจ้าหนึ่งเจ็ดแปดพากันเบิ่งว่าหั่นเห็นเห็นเบิด
เอานี่บ่
เท่าไหร่พ่อ
ทุกคน
หนึ่งเจ็ดแปด
พ่อ
เนี่ย
นี่อยู่หยันอยู่หม่อง
ระเบียบลงมือใด
อยู่หม่องเพิ่นล้างน้ำเพิ่นส่ง
เอาเห็นตานะ
หนึ่งเจ็ดแปด
สิบสี่
จ้างวดนี้ละ
ถามถามเพิ่น
เออ
ค่ะ
ข้างในก็สั่งงดมันโลกอันนี้แหละ
นะนะ
จ้า
ความโลกกันเดียวเหรอติ
ค่ะท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้
ถามผู้ใหญ่
อ จ้า
ไป